นี่นะครับผมวันนี้ก็ มาติดปั๊มน้ำ ให้ป๋าหำคือเก่านะครับผมหรือป๋าดอนนะครับ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีชุดที่สองครับผมชุดที่สองสามแผง นะครับสามแผงเลย อ่าเป็นบ่อหกนิ้วตัวนี้ของเพิ่นหกนิ้วนะครับนะ เป็นบ่อหกนิ้วชุดสามแผงนะครับปั๊มหนึ่งแรงสามแผงเป็น half cell ครับผม อ่าราคาก็แจ้งไปในคลิปนะคนติดตามแล้วเบิร์ดโปรวันที่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าแดดนะสีแห้งกว่านี้ครับผมอันนี้แดดอันนี้แห้งกว่านี้อันนี้ test switching นะ เพราะว่าฝนนี่เบิ้งเมฆไปเบิดเลย อ่ะนะครับนี่เมฆนี่นี่ หาชุดเก่าเพิ่นอยู่พุ่นนะเดี๋ยวสิบินโดรนมุมสูงให้เบิ้ง สีแผงอยู่พุ่นครับชุดเก่าเพิ่น พุ่นนะเห็นล่างๆพุ่นนะ ชุดเก่าเพิ่นสี่แผงอันนี้ test switching แต่ว่าแผงจะแรงกว่านี้สองเท่านะครับ แผงจะแรงกว่านี้สองเท่านะครับอันนี้ test ว่าน้ำมันไหลดีถือขั้วถือเฟสบอนะครับผม เป็นท่อออก อ่านิ้วสองนะปั๊มมันนิ้วครึ่งนะครับปั๊มนิ้วครึ่งนะครับ มันมีตัวเออมันปั๊มมันสองนิ้วปั๊มมันสองนิ้วชุดสามแผงจะเป็นสองนิ้ว ก็มาลดเป็นนิ้วสอง อย่าน้ำมันขาด ลงไปสี่สิบห้าเมตรครับผมลงไปสี่สิบห้าเมตรนะ ก็วันนี้ก็เป็นตัวโมตัวนี้โมยิ่งกว่าเดิม มีพัดลมใช้ด้วย แต่ว่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับนี่มีพัดลมใช้ด้วยนะครับผมต่อมาจากตัวนี้ตัวโมนะครับโมให้ไม่ได้จาก switching นะ switching คือเป็นตัว test ไฟนี่ครับเบิ้ง
ต่อจากกล้อง
เอาเนี่ยเอายกสร้างเอายก switching ออกไปเดี๋ยวเขาจะว่าเอามาจาก switching ไม่ใช่นะ switching มันห้าสิบโวลต์นะครับ เอาออกเลยบ่มีสายต่อนะ ต่อแค่เป็น มาจาก เอ้ยอย่าไปข้างอย่าไปมันสิปนกันเขาสิถือไว้สั้นแหละ ต่อมาจาก <coughs> ไฟฟ้า <coughs> สองร้อยยี่สิบโวลต์คืออินเวอร์เตอร์นั่นแหละในรถยนต์ แล้วก็ แปลงเป็นไฟออกมาเขาไม่ได้หนีห้าสิบ ห้าสิบหกสิบโวลต์นะครับนี่ แล้วก็มาโมให้เรานี่ นี่ เป็นไฟฟ้าออกมานะครับเป็นไฟฟ้า ดี ซี ออกมา ใช้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้ เปิดพัดลมได้ อ่าเปิดหลอดไฟได้เดี๋ยวหลอดไฟมาหลอดหนึ่งเนาะหลอดไฟมา หลอดไฟอ่า ไม่เป็นหลอดหนึ่ง test นะครับ ถ้าเป็นแดดนี่แห้งได้แห้งกว่านี้ครับพัดลมนะ <coughs> นี่นะไม่มีแบตเตอรี่เลยนะ แบตเตอรี่เราไม่มี เราโมออกมาแปลงนะครับ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะไปพากันไปเฮ็ดตามมันนะ นะครับ ตัวนี้เป็นอ่า กล่องตกเอ่อตัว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 เก่าตัวที่เป็นกล่องสีฟ้าเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ตัวเก่านะ
นี่เจ้าซื้อ
มันจะมีเป็นเป็น port port link port port สัญญาณไฟอยู่นะครับผม ก็ใช้สามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้ หรือว่าจะต่อเป็นเข้า charger ชาร์จ ชาร์จไฟหรือว่าผ่านไดโอดไปชาร์จแบตสิบสองโวลต์ได้นะครับแบตเตอรี่หนึ่งลูกเอาไปใช้ในตอนกลางคืนได้เอาต่อหลอดไฟพร้อมนี่ครับสร้างเอาหลอดไฟมาพร้อมนะเดี๋ยวสิต่อ ใช้ได้แต่ตอนหนึ่งเว้นนะพอบ่มีแบต คือสูบน้ำพร้อมใส่ไฟพร้อมเอาชาร์จโทรศัพท์ยังพร้อมนี่ครับ
ห้ามลอกระเบียบ
นี่ครับต่อไฟนะ
ว่าลิขสิทธิ์
แจ้งสว่างนี่เป็นย้ำเว้นนะเอาถอดเบิ้งดับเบิ้งถอดออก แต่ทางก็จะถอดเอาดับแล้วเอาเสียบ นี่ครับผม นี่ครับ
ได้แล้ว
อ่าพอเอาเอาพัดลมก่อนมันดึงพัดลมมันบ่มีอันนี้ไฟมันคอย อันนี้ครับ
มันแดด
อันนี้คือแค่หกสิบโวลต์นะครับปกติมัน เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยก็คือ มาประมาณร้อยกว่าโวลต์ประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบโวลต์นะครับประมาณร้อยโวลต์ร้อยสิบโวลต์ประมาณนี้ อ่าสามแผง half cell นะครับ อนุกรมกันสามแผง นี่ครับ หนึ่งแผ่น สองแผ่น ครับสามแผ่นนะ half cell นะครับผม นี่ครับน้ำก็ไหลพร้อมพัดลมก็ทำงานพร้อมเอาเดี๋ยวสร้างจับพัดลมไปนะเดี๋ยวไปอันนี้คือ test switching นะครับ test switching เพิ่นโม้ยเพิ่นเลยตั้งแต่ติดมาคือเจ้าแรกอะเพิ่นอยากได้ นี่ครับ นี่ครับเอาพัดลมพร้อมเอาพัดลมมา นี่พัดลมพร้อมบ่มีแบตเตอรี่นะ แล้วก็บ่มีแดดพร้อมคือ test นะครับ ชุดสามแผงนะครับชุดสามแผง ปั๊มหนึ่งแรงนี่แหละก็ตามคลิปเลยจัดโปร อ่าผู้ใดเบิ้งก็คือได้โปรนะครับหมดเขตวันที่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับนี่บ่มีแบตเตอรี่โม่ให้เพิ่นเพิ่นอยากได้เพิ่นไปชาร์จโทรศัพท์เพิ่นหยังเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมีชุดไฟแล้วแหละชุดหนึ่ง อ่าจัดโปรให้เพิ่นผมจะบ่แจ้งราคานะแจ้งเฉพาะปั๊มนะครับ นะครับ อันนี้ผู้ใดท่านนะชุดสามแผงนี่นะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นชุดที่สองนะครับ ของป๋าหำเราคือเก่าแหละ ครับ นี่ครับ อู้นะครับเดี๋ยวเอาโดรนบินมุมสูงให้นะครับกันวิดีโอมาเย่าไปเลย ครับสนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลย กันตภณโซล่าเซลล์ นะครับ ตามคลิปวิดีโอ นะครับ นี่ครับเบอร์เบอร์โทรกันเดี๋ยวไม่ได้สองหมื่นนะโทรศัพท์เดี๋ยวไปซื้อไม่อยู่โทรศัพท์ตกน้ำครับผมไปติดของท่านผอ เอ่อสมมิตรเนี่ยนะครับ ก็เลย
เอาไปเอาไปนะปิดดัง
<laughs> ปิดเนี่ยปิดดังเอาละครับโทรสอบถามได้ตลอดหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่ที่เบอร์ศูนย์เก้าหก สี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนะครับ อ่าหลังสามทุ่มกรุณาโทรใหม่อันนี้แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกทั่วเร็วทั่วโลกเนี่ยผมหมายถึงคือพวกที่เพิ่นไปเฮ็ดงานคนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศแล้วเพิ่นโอนเงินโอนหยังแอดไลน์เข้ามาคุยกันเลยครับ
เย็น
แอดไลน์ออกมาคุยกันแล้วคือให้เพิ่นไปติดอยู่บ้านเพิ่น
นะ
ภาคอีสานแล้วเพิ่นก็โอนเงินหรือว่า
ไป
สอบถามชุดนั่นแหละ
ดีแล้ว
ครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่สองเจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดหกนะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ วันนี้ปลาหำหรือปลาดอนเพิ่นก็ถือใจแห้งได้โม่ให้ ใส่ไฟได้พร้อมแล้วชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์ได้พร้อมยามเว้นสูบน้ำพร้อมครับปกติน่ะชุดเขาจะไปแยกคือเฮ็ดคันเอานะครับอันนึงไปชาร์จอันนึงไปชาร์จลงแบตเตอรี่ ถ้าชาร์จลงแบตเตอรี่มันก็คือสูบน้ำบ่ได้นะครับแล้วก็ซับมาสูบน้ำก็คือ อาชาร์จลงแบตเตอรี่บ่ได้มันจะเป็นหน่วยอันนี้คือใช้พร้อมกัน โดยไม่มีแบตเตอรี่นะครับคันอยากใส่แบตเตอรี่ก็คือชาร์จไปพร้อมสูบน้ำไปพร้อมมันจะมีพอร์ตต่อ ต่อนะครับแยกต่อออกมาคือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้หนึ่งลูกนะครับเป็นระบบสิบสองได้ ไฟมันก็จะมาประมาณ
นี่เด้
สิบห้า สิบหก โวลต์นะครับ
เอานี่เอาต่อได้โว้สิบสองวนเลยเด็ก
ไอ้พวกต่อมันกระแสมันสูงครับเขาต้องชาร์จแบตก่อน
สิบสองวนไหม
สิบสองอยู่แต่ว่ามันกินกระแสสูงปานน้ำบ่ได้บ่ได้ตัดเลย บ่ได้นะครับ
ต้องให้แบตมันบ่
นะครับ นี่ครับปลาหำเราเป็นยังไงครับชุดที่สองแล้ว
โอเคโอเคผ่าน
ถึกใจเลย
เถิดใจ
แล้วชุดไฟเดี๋ยว
จุดไฟว่ากันอีก
เพิ่นเอาไปแล้วแล้วบ่พุ่นละแผงอยู่ทั้งหลังคาแล้วนะครับพุ่นเดี๋ยวบินโดรนให้เบิ่ง
ไปแล้ว ซื้ออย่างเดียวเจ้าลูกพ่อ
มันเห็นบ่ครบ เดี๋ยวเอาโดรนบินให้เบิ่งสามชุดเลยนะครับมัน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 อยู่ไกลกันกันไปเวลามันสิใช้เวลาหลาย นี่ครับคือใส่พัดลมพร้อมเลยนี่ ครับมันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์สามแผงแต่ว่าเขาใส่ switching เพราะว่าตอนนี้มันมีแดดเนี่ยสายแผงผมมาออกนะ
เอาไปนี่
นี่สายแผงผมออกตอนนี้สาย switching มาคีบนี่
อันนี้วีเอาใส่เดี๋ยวนะ
แต่ว่าค่าใส่แผงนี่สิแห้งกว่านี้แล้วก็น้ำไหลแห้งกว่านี้แล้วพัดลมหรือว่าไฟชาร์จแบตเตอรี่
ว่าไฟมันแค่หกสิบนึงมันเป็นพันไฟเต็มที่มันเจ็ดสิบแปดสิบ
มันจะสิแห้งกว่านี้หลายครับผมนะ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลยนะครับกันตภณโซล่าเซลล์ วนชุดแรกของเพิ่นอยู่พุ่นละสี่แผง ครับแต่ว่านี่ฝนมันครึ้มแล้วเมื่อวานกับพายุเข้าจนว่าโทรศัพท์ผมตกน้ำนะจนได้เสียไปเลย
เสียไหม
ได้ซื้อใหม่ นะครับผม
นะครับว่า
อันนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้วแล้วก็วันนี้ฝนพร้อมนะครับฝนสิมาพร้อมนะครับเบิ่งลมพายุนะครับผม อ่าสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับกันตภณโซล่าเซลล์ วันนี้ก็ อ่าเดี๋ยววิดีโอมันสิยาวเดี๋ยวมันสิ
หรือมาชมได้ที่บ้านป่าหำเดินมาเรียบดอน
บาหำได้เลยนะครับผม
เอออยู่โดนกระหาด
ครับผม
มีรถแมคโครจอดสองคัน
เนี่ยเพิ่นก็มีพัฒนา เพิ่นมีโคนะปลาหำนี่สมกับปลาเลยครับปลาหำ นะครับตอนนี้ติดโซลาร์เซลล์ไปหลายก็สิเหลือแตะหำนะครับผม
ปลา
<laughs> เอาเอาเอาหยอกเพิ่นนะครับเอาหยอกไม่มีหยังนะครับผมอ่าว่ามาติดเพิ่นหลายชุดแล้วครับเพิ่นเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำแบบ แจ่มเลยเอาขอบคุณครับผม
เด็กอันนี้บ่ไปอันบ่